ค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ JK โน นำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมสวนค่ะ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะคะ มาให้ท่านจับจองกันแล้วนะคะ มีบ้านพักด้วยค่ะ พร้อมกับพื้นที่กว้างๆกันเลยค่ะ แปลงนี้ เป็นที่ดินนส3ก.ครุฑเขียวค่ะ เจ้าของต้องการเหมายกแปลงไปเลยนะคะ ในราคา 3,500,000 บาทค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเบิกไพร อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะคะ เนื้อที่แปลงนี้นะคะ 7 ไร่ค่ะทุกท่าน หน้ากว้าง 40 เมตร ความลึก 240 เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ รูปแปลงสวยงามเลยทีเดียวค่ะ บนพื้นที่มีบ้านพัก 1 หลังนะคะ มีสวนผลไม้ค่ะ มีมะม่วง มีเขียวเสวย มีอกร่อง มีมะพร้าว มีชมพู่ มีไผ่กิมซุงด้วยค่ะ และมีต้นยูคาลิปตัสอายุ 10 ปีด้วยนะคะ พร้อมวางระบบน้ำไว้ทั่วสวนเรียบร้อยค่ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยกันได้เลยนะคะ ท่านใดที่อยู่จังหวัดราชบุรีหรือหาซื้อที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะคะ ต้องการที่ดินต้องไปอยู่ยามเกษียณต้องอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ แปลงนี้สุดคุ้มค่ะทุกท่าน 7 ไร่ 3,500,000 บาท พร้อมบ้านย้ายเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่พร้อมตรวจสอบเอกสาร ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ติดต่อกันโดยตรงและอยากแนะนำให้ไปดูพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ